สวัสดีครับพบกับผมนะครับ koontoy channel นะครับวันนี้จะมาสอนตั้งค่า Ldplayer ยังไงไม่ให้ lag นะครับ สำหรับการเปิดหลายหน้าจอนะครับย้ำนะครับหลายหน้าจอ นะครับ เวลาผมจะเปิดหลายหน้าจอนะครับ ผมก็จะมาตั้งค่าครับ ตรงนี้นะครับฟันเฟือง แล้วก็ตรงความละเอียดนะครับ ผมจะปรับเป็น ต่ำสุดนะครับ เก้าร้อยหกสิบคูณห้าร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ตรง ซี พี ยู นะครับ ผมจะปรับเป็น หนึ่ง core นะครับ แล้วก็แรมเป็น สองพันสี่สิบแปด นะครับ แบบนี้นะครับ หลายๆจอนะ อ่าฮะ อีกจอหนึ่งครับ ผมก็ปรับแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะฮะ นี่นะครับ แล้วถ้าสมมติแบบอยากเปิดจอเดียวนะครับ แบบจอเดียวนะครับ แบบลื่นๆไปเลยนะครับ ก็จะ ตั้งตามนี้ได้เลยครับ นะครับ เดี๋ยวเปิดตั้งค่าดูนะ นี่นะครับ ปรับ ความละเอียดนี่แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย มาดูตรง ซี พี ยู ครับ ปรับเป็น สี่ core นะครับ แล้วก็แรมเป็น สี่พันเก้าสิบหก นะฮะ นี่นะครับ แบบจอเดียวก็จะลื่นๆนะครับ เออ นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ มันไม่ได้ยากเลยนะครับ ถ้าลองศึกษาจริงๆนะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย